สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็ผมพามาเฝ้าปลาชะโดนะครับ อยู่ไม้แถวแถวปราจีนนะครับผม เป็นคลองหลอดนะครับคลองหลอดสาขานะครับ ที่นี่ ผมเลือดล่อไว้นะผมเทลงไป ผูกเปผูกยังเรียบร้อยนะครับ อุ้ยเขียวปื้อปื้ออยู่ข้างล่างนะครับเลือกเลือกอยู่เลือกๆครับ มือย่อมจิบนะครับ นะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ตามมาลุ้นมาเป็นกำลังใจให้กันครับผม สิมานบ่น้อพี่น้องให้มื้อนี้ ติดตามครับผม เอาเลือดล่อไปตรงนี้นะพี่น้อง ตรงนี้ครับ โดนครับโดนเต็มเต็ม โดนครับโดนเต็มเต็มพี่น้องเลยเต็มเต็มครับเบิ่มเลย น่าจะตาย น่าจะตายครับโอ้โหชัดเจนช็อตนี้ ตายหรือเปล่า โดนหัวครับโอ้ตัวใหญ่มากโอ้ย โอ้โหโอ้ย โอ้ย สุดยอดครับช็อตนี้ ชัดเจน ชัดเจนชัดเจน โอ้โหใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ เอาเลือดล่อไว้นะครับตัวนี้ โอ้ยใส่คอเลยครับ ใส่คอเลย โอ้ ปลาป่าครับตัวนี้ โอ้ผมเห็นสองตัวนะครับ แต่ว่าตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่มาก ตัวหนึ่งผม ผมยิงไม่ทันนะผมผมหลับ <laughs> ผมนอนหลับบนต้นไม้เนี่ย โอ้โห เราขึ้นมาประมาณโอ้โห โอ้ย เราขึ้นมายังประมาณครึ่ง ครึ่งชั่วโมงนะครับบนต้นไม้ตัวนี้ โอ้โหสวยๆเลยครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ดึงไหวไหมเนี่ย แต้มแรกมันมาครับผม โอ้ยเพื่อนเขาไปนู่นแล้วครับ นู่น เป็น ทางยาวไปนู่นแล้วครับ เพื่อนเขา ตกใจ ตัวนี้ ดิ้นเป็นนู่นไปทางยาวไปนู่นเลย ตัวเดียวน่าจะแตกครับหมาย หมายน่าจะแตก โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาให้ดู ยึบ โอ้ยยกไหวไหมเนี่ยพี่น้องมันขึ้นหนักแท้ โอ้ย โอ้ยยกไม่ไหวครับหนัก เดี๋ยวม้วนสายแป๊บนึงครับ ยาวจัดเดี๋ยวพันกัน ได้จอดสวยมากเลยครับ ขึ้นแบบงามๆเลย ผมเลือดเทไว้ตรงนั้นนะครับตรงนี้ ตรงที่เขาขึ้นผมสาดไปแค่จุดเดียวนะครับ เขาก็มาขึ้นแค่จุดนั้นนะครับ นะครับเวลาเราอยากให้ขึ้นตรงไหนก็สาดตรงนั้นนะครับ สำหรับเลือด มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ยังเช้าอยู่เลยนะครับตอนนี้งั้นนะ น่าจะประมาณ แปดโมงนะครับผม เจ็ดแปดโมง โอเค ดึงไหวไหม โอ้ อึบ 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 อึบโอ้ยหนักครับโอ้ย แต้มแรกเรา โอ้ยเข้ากับบ้านครับอืมโอ้โห เต็มแรงแล้วพี่น้อง keeper keeper ครับเดี๋ยว โอ้ย เรียบร้อยครับผมโอ้ยเกือบไม่โดนครับเฉียดหัว เข้านี่ครับ เข้ากระบาลพอดี ตรงนี้ หัวแตกนะ เฉียดเกือบไม่โดนครับโอ้ยหมานหมานหมานแล้วพี่น้อง อุ้ยปลาป่านะครับตัวนี้ไม่มีโค้งไม่มีข้ออะไรเลยนะครับ สุดยอดนะครับผม หมานนะครับผม โอ้ยใหญ่ แต่ตัวนี้ยาวใหญ่ชิบหายเลย ลุ้นกันต่อครับ โอเคนะครับผม อ่า เอากลงมาจากต้นไม้เลยพี่น้อง นะครับผม นะ ต้นไม้ที่เอาขึ้นนะครับผมผมนั่งอยู่บ้านนะครับ ยิ่งตรงนั้นนะครับ ยิ่งลงไปตรงนั้นคลองกับบกว้างมาได้นะครับกว่าคลองนี้ก็ประมาณหกเมตรนะครับผม หกเจ็ดเมตรนะ คลองนี้ก็บกว้างมาได้แต่ว่าเลิกครับ เอาก็ยิ่ง ประมาณ ห้าสิบองศานะห้าสิบหก ห้าสิบถึงหกสิบองศานะจากหม่องที่ผม ลงกับหม่องปลาอยู่นะกับหม่องคนอยู่นะครับผมนั่น นะครับยิงลงไปโอเคนะครับลงมาแล้วก็ เบิ่งน้ำหนักเพิ่นครับผม อ่า น้ำหนักเพิ่นนี่สิ แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันน้อยกว่า ตัวคลิปที่แล้วน้อยนึงนะครับ บ่บ่ทอตัวคลิปที่แล้ว โอ้ย สองโลสามเอ้ยสามโลสองขีดครับผม หน่อยก็ตัวคลิปที่แล้วน้อยหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม มันมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทีนี้ นะครับ ปัจจุบันเฮากะสิ หายางยางเลาะคลองขึ้นไปฟังคุณนะครับผมเพราะว่าตอนที่เฮายิงเนี่ยหมู่เพิ่นขึ้นไปทางคุณเนาะเฮาสิไปหาหม่องดักนะครับ ย่างไปพ่อต้นไหนต้นไหนก็ขึ้นหม่องละสิบนาทียี่สิบนาทีไปนะครับถันมีถันมีมันบ่โดดนะครับ เพราะว่าน้ำมันใสแห้งเฮาก็เห็นเขียวปื้อๆลอยมาเลยนะครับ ลองเบิ่งจากข้าวนะครับแต่บ่มีก็เดี๋ยวเปลี่ยนหมายครับผม ว่าแล้ว สิมาขึ้นดิ โดนโดนนี่เด้อโดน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  โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้โหพูดติ โอ้โห โอ้ไม้นี่แตกแล้วครับ สองตัว ตัวที่สองครับนี่ไม้นี่ โอ้ โอ้ติดหางครับ โอ้เกือบบ่ถือ สะโพกมัน ไปบ่แห้งไปเลย หูกล้องกันมุด โอ้ติดหางหน่อยเดียวครับโอ้ตรงนี้ โอ้เป็นไงเลย โอ้เกือบบ่ถือครับพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับผมโอ้ย โอ้ตัวนี้ไหม ป๊าดครับโอ้เสียดายช็อตยิงเด้พี่น้องเอ้ยอยู่เลิกๆนะครับ ผมย่านบ่ได้ยิงไหมครับ ผมก็เลยซัดเลย ผมย่านนั่นเป็นคือมือว่านนะครับเขียวไปเขียวมาเขียวไปเขียวมาเอาไปมาบ่ได้ยิงจ่อยนะครับเลยลองซัดเบิ่งครับป๊อดไง อู้ไงกูตัวแรกยังไงครับ โอ้ยเลือดรอเป็นเหตุครับผม โอ้ยเบิ่งเบิ่งมองถือครับ โอ้ยเกือบบ่ได้ เบิ่งมองมันถือ โอ้แสดงว่าปลาอยู่โคตรเลิกเลยครับเนี่ย เบิ่งมองมันถือครับ เนี่ย เห็นว่าพี่น้อง โอ้ยบทจะมานะครับเกือบบ่ถือนะครับ ผมเร่งผมเร่งเพื่อบักหลายนะครับเนี่ย พี่ผมเร่งพี่ นะครับนี่ผมเร่งพี่นะครับ โอ้แสดงว่าเลิกแห้ง ถือนี่ แม่ป่าอยู่เลิกแห้งครับป้าเงาหลานเลยตัวนี้ โอเคนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปสร้างให้เบิ้งนะครับวันนี้ผมยางมากเนาะเขาได้ตัวแรกแล้วเขายางเลาะมากนะครับ มันมันพี่น้องโอ้สองแล้วสองแล้วสองแล้ว สุดยอดครับ โอเคนะครับผม มาเบิ้งน้ำหนักของเบิ้งนะครับตัวที่สองครับโอ้ใหญ่กว่าตัวแรกครับผม อึ๊บ โอ้ซีโร่สามครับซีโร่สี่ขีดครับ ซีโร่สี่ขีดนะครับตัวนี้ ซีโร่สามนะครับ โอ้เมื่อย โอเคนะผม ซีโร่สามขีดนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับ ตัวแรกเขา สามโลนะครับสามโลอะไรเนาะจำไม่ได้แล้วลืม สามโลนี่นะครับ ตัวแรก ตัวที่สองเขาซีโร่กว่าครับ โอเคนะครับ ลุ้นกันต่อครับผม เดี๋ยวจะออกจากตรงนี้แล้วครับ หมายแตกได้สองตัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับคลอง ฝั่งนู้นครับ นู้นนะครับ พอได้สองตัวแล้วเราข้ามมามาฝั่งนี้นะมามาที่รถเรานะครับ เงียบครับไม่มีเลยครับฝั่งฝั่งนี้ เห็นแต่มันวิ่งไล่กัดลูกปลาตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ แต่เหมือนปลาจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ปลาล่องลึกมากเลยครับ เหมือนมันมีไอ้ไอ้อะไรวะไอ้กวดนะครับ เหมือนไอ้กวดกวนอยู่นะ กวดกวนน้ำขุ่นมัน กวดมันกวนอยู่ ปลาไม่ลอยเลยครับ โอเคนะครับ สำหรับ หมายนี้เราก็ไว้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกลับเลยนะครับ เพราะว่าหมายเราตรงนี้กับบ้านเราไกลกันมากครับขับรถเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งนะครับกว่าจะถึง หมายเนี่ยครับมาเมื่อเช้า ผมออกมาจากบ้านตีสี่นะครับถึงนี่หกโมงเป๊ะเลยครับขับรถสี่สิบห้าสี่สิบห้าห้าสิบนะครับไม่ขับเร็ว ขับเลาะมาเรื่อยๆนะครับ มาถึงนี่หกโมงพอดีนะครับผมโอ้โห หมายนี้ไม่ใกล้เลยนะครับ ผมอยู่ แถวแถวตลาดโบราณนครเนื่องเขตนะครับแต่หมายเนี่ยอยู่เกือบตัวเมืองปราจีนเลยนะครับไกลมากครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เออสำหรับหมายนี้นะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ไปครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้ห้องก็กลับมาหอดบ้านแล้วเด้อครับผม ออกจาก หมายมาประมาณบ่ายสองนะครับส่วนสิหอดเฮียน <laughs> สี่โมงแลงครับมันไก่แห้งครับผมขนาดบ่ค่อยแวะใส่นะจอดแป๊บๆหนึ่งกับ จวดจวดมาโหลดเบื้องหน้ามาซื้อนะครับผม โอเคมาเบิ่งปลากันครับ สำหรับปลาชะโดตัวนี้ก็ สามโลได้ครับตัวนี้ สามโลเป็นจ้อยๆนะครับเป็นมะอ้วนมันไหน คือจังเพิ่งสิป้าลูก นะครับผมคิดว่านะ มันก็สิป้าลูกผมมาเนี่ยตัวนี้ คือมัน มาโดดๆเลยยิ่งเขานี่นะครับเนี่ย มันนี่พี่น้อง เฮาเฮาพอมันอยู่ไล่นี้เนาะกำลังเป็น กำลังสิจิบ นะครับผม ยิ่งเถือกนี่นะครับ ยิ่งเขานี่นะครับผมเข้าตรงนี้ทะลุแก้มนะครับ เกือบบ่ถือครับ เพราะน้ำมันใสแห้งของผมคิดว่ามันจิบแล้วมันยังว่านี่จิบนะครับ เกือบบ่ถือนะพี่น้องแต่ว่ากระมานอยู่โอเคนะครับผม สุดยอดตัวนี้ตัวนี้สามโลนะครับ สำหรับตัวนี้สามโลขีดหนึ่ง นะครับถ้ามันอ้วนก็สิประมาณเกือบเกือบสามโลครึ่งนะครับตัวนี้ อ่าโอเคนะครับ ส่วนสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่า ซีโร่ซีกว่านะครับซีโร่ซีขีดกว่านะครับ กับหาโลหมดละเอซีซีโร่หาหมดละซีโร่ครึ่งหมดละครับผม เดี๋ยวผมสั่งมือเทียนะผมมั่นใจ อือ อือ นี่นะครับ สี่โลครึ่ง สี่โลเกือบ สี่โลหกขีดนะครับ มันสี่โลห้าสี่โลหกนะครับ นี่นะครับผม สี่โลสี่โลห้าสี่โลหกครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับโอ้ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้องโดนนะครับผมยังสีได้พอตัวใหญ่สีนะครับ สุดยอดนะครับสำหรับตัวใหญ่ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามัน ใกล้สิเข้าหน้าหนาวสิอ้วนเนาะครับเนาะปลาเนาะซุ่มนี่ก็สิประมาณตัวนี้ก็สิประมาณ ห้าโลกว่าพุ่นละครับหาเกือบหกโลพุ่นนะถ้าเข้าหน้าหนาวเพิ่นสิอ้วนแห้งนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้หมาเด้อพี่น้องเด้อเอ้ย อันนี้ลืมมันนะครับเป็นปลากระสอยนะครับก็คือ ผมเห็นดำๆนะครับอยู่ในน้ำเป็นฝูงไงเลยครับผมคิดว่า เกินพันนะครับเกินพันตัวนะครับอยู่ไอ้ แถวๆบางพ่วงนะครับขากลับมานะครับผมผมเห็นดำๆผมเลยลองยิงไปเดาๆซื้อนะครับถึงนะครับตรงนี้ <laughs> ได้ซื้อนะครับพอดีเลย เอามานำนะครับถึงบันไดแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้กับหมานี่เก่านะครับพี่น้องโอ้ยเห็นช็อตยิงจะๆเลยนะครับผม เออ คือว่าหมานะครับพี่น้องสำหรับตัวนี้ผมเพื่อหลายหลายเด้อครับโศกโศกซอยเท่านั้นนะครับผมพี่ผมเพื่อผมยิงลงผมเล็งใส่ปากมันนะครับ ผมคิดว่าสิถือตรงกลางตัวว่าเมียนนะครับ ผมยิงเอ่อ พี่แม่ถือขางพี่แม่ครับแสดงว่าเพิ่นอยู่ลึกแห้งแห้งนะครับ เห็นใสๆ เห็นน้ำเห็นแบบตัวลายมันชัดนั่นนะครับผมก็คิดว่ามันอยู่สูงน้ำมันใสไปแถน้ำมันใสนะครับผม อ่าโอเคนะครับสำหรับการล่อล่อเลือด มื้อนี้ผมก็แนะนำไปอีกแล้วนะครับผม อีกเทื่อนึงนะครับสำหรับคลิปที่แล้วผมก็แนะนำแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แนะนำอีกนะครับผม ก็คือเฮาอยากให้มันขึ้นหม่องใดเฮาเฮาสาลงหม่องนั้นครับผม แล้วก็ค่อย หาสิหานาทีถึงสิบนาทีจังค่อยสาลงไปทีละจิตทีละจิตหม่องที่เฮาสิมันขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มกินนะครับ สาลงเทียแรกให้เพิ่นนำหา สาดลงเทียที่สองเทียที่สามก็คือให้เพิ่นวนอยู่หม่องนั้นนะครับแล้วก็สิขึ้นจิบอยู่หม่องที่เฮาต้องการนะครับผม สุดยอดครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมขึ้นหม่องจิบที่ผมต้องการพอดีเป๊ะเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในบ้าวดีน้ำเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ